ครับ
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมอ๊อดไทยโหลดครับ
เราสองคนนะครับจะมาสอนให้คุณผู้ชมเป็นวิดีโอ creator นะครับ เพราะว่าจากนี้ไปไม่ว่าคุณทำอะไรนะครับวิดีโอนี้สำคัญมากๆถือเป็น
ใช่ครับผม
soft skill อีกอันหนึ่งที่ทุกคนต้องมีจากยุคนี้ไปยุคหน้าเลย
ใช่ครับ เพราะว่า basic พื้นฐานของการทำวิดีโอเนี่ยมันเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับหลาย
นะฮะ
ๆ งาน
ใช่
ไม่ใช่เพราะเรื่องการทำงานอย่างเดียวนะ
ครับ
เรื่องส่วนตัวก็ต้องใช้วิดีโอ
ใช่
เรื่องการเรียนก็ต้องใช้วิดีโอ
ใช่
ถ้าคุณมีความรู้ คุณมีความทักษะพื้นฐาน
ครับ
คุณน่าจะไปต่อได้อีกหลาย ๆ เรื่องเลยครับ
ใช่แล้วครับนะฮะเรากำลังอยู่ในช่วงของรายการที่
อืม
แนะนำเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ
อันนี้นี่คือขุดเอาประสบการณ์ ความรู้ทั้งหมด
<laughs>
ที่พวกเรามีเนี่ยงัดออกมา
เรียกว่าเล่นจริงจับจริงทำจริง
ใช่ครับ เราลองผิดลองถูกมาเยอะในยุคที่เราหัดเล่นเนี่ยมันไม่ได้มีสื่อแบบนี้เนาะ
โอ้โห โอ้โหถ้าพูดถึงประสบการณ์ในการตัดต่อนะ
ครับ
ผมตัดต่อมาประมาณเกือบ20 ปีแล้วนะ
ครับผม
ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เป็นเทปอะจนถึง
ตั้งแต่หนุ่มๆเลยสิ
ตั้งแต่สมัยชาติที่แล้วเลยดีกว่า
โอ้โห นะครับก็คือตัดต่อเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมีพัฒนาการมา
ครับ
นานเหมือนกันเนาะพี่
เยอะมากนะฮะในตอนแรกเราอธิบายเรื่องว่าโปรแกรมซอฟต์แวร์ตัดต่อมีอะไรบ้างในตอนที่32เราแนะนำว่า basic ของการตัดต่อคืออะไร
อ่า
นะให้ดูองค์ประกอบทั้งหมดนะฮะของหน้าตาของโปรแกรมตัดต่อคือคุณเปิดมาคุณจะได้ไม่งง
ใช่ครับ
รู้ว่าตรงไหนทำอะไรนะครับวันนี้จะเริ่มต้นตัดต่อ
ครับ อันเนี้ย
เป็น basic การตัดต่อขั้นที่ 1ครับ
ขั้นที่หนึ่งเลยจะต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ
ในซอฟต์แวร์ตัดต่อไม่ว่าจริงๆนี้ basic พื้นฐานอันเนี้ยมันใช้ได้ทั้งซอฟต์แวร์ตัดต่อที่ใช้ในคอมพิวเตอร์
ครับ
หรือในโทรศัพท์มือถือ
ครับ
iPhone Android หรือในแท็บเล็ตเนี่ยก็ต้องมี basic ประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
ใช้พื้นฐานประมาณเนี้ยต้องใช้ต่อให้เป็นมืออาชีพทำงาน
ครับ
20 ปี 30 ปีเนี่ยก็ยังต้องใช้ฟังก์ชันไอ้เหล่านี้อยู่จนถึงทุกวันนี้เลยโอ๊ยอะไรดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ผมพิมพ์ครับผมเตรียมตัวตัดให้ดูแล้วผมพร้อมมากไม่อยากเสียเวลานะครับไปเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมมาดูหน้าจอของโปรแกรมเลยนะครับตอนขออนุญาตตอนนี้ผมต้องใช้
โอ้โห ไปเลยไป คีย์บอร์ด
Glass One Lay EDS นะฮะ
อืม
ในการตัดต่อเพราะว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ผมถนัดมากที่สุด นะครับผมจะเริ่มจากเปิดโปรเจกต์ใหม่เลยเป็นโบโบเลยนะครับเป็นแบบ
เรา เริ่มเลย โบโบ
งานเริ่มจากศูนย์เลยเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าผมทำงานยังไงนะครับ
โอเค นะครับ
นะผมเลือกโปรเจกต์ความละเอียดเป็น 1920 พิกเซลคูณ 1080 พิกเซล 25 เฟรม per sec นะฮะอันนี้คือ basic นะครับ
หนึ่งเท่าไหร่ฮะ 1,920
Full HD
Full HD
ฮะ Full HD 25 เฟรมนะครับ
นะครับ ครับผมโอเค
ตั้งชื่อไว้เรียบร้อยกดโอเคตุ้ม นะฮะ
ตุ้ม
รอสักแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ
ทุกอย่างจะหายหมดฟึบนี่คือโปรแกรมตัดต่อเปิดขึ้นมาโบโบจะเป็นแบบนี้
หน้าตาจะโล่งๆแต่โครงสร้างเราเคยบอกไปแล้วเราเห็นโบโบหรือมีไฟล์อะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มประมาณนี้แหละ
ครับ ใช่ครับ
ด้านซ้ายจะเป็นจอ
ฮะ
ด้านขวาเป็น Media Browser
Media Browser ฝั่งนี้
ด้านล่างก็เป็นไทม์ไลน์ที่ใช้ในการทำงาน
โอเค
ส่วนใหญ่จะมีประมาณนี้แหละอ่ะแล้ว
ครับแล้วไฟล์ไทม์ไลน์ของเราก็คืออันนี้ sequence เนี่ย sequence คืออันนี้นะครับ
ครับผม
อันดับแรกเราต้อง import ไฟล์เข้ามาก่อนว่าจะตัดอะไรบ้าง
สังเกตคำพูดที่พวกเราพูดเนี่ยเราจะพูดกันจนชินแล้วนะ
เราพูดเป็นภาษาเมนูเลย
import
import ไฟล์
คือการเอาไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายไว้เนี่ยเอามาใส่ในการทำงานอ่ะทำไงครับพี่
ครับ วิธีการทำง่ายๆครับเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา
ครับ
บนคอมนะครับ
ครับ
ผมเก็บงานไว้ที่เดสก์ท็อป
อ่าฮะ
นะฮะสมมติผมยกตัวอย่างงานนี้แล้วกันโอเคฟับ
ครับ
นะฮะนี่คือภาพทั้งหมดนะฮะที่ผมถ่ายมา
คลิปวิดีโอ
นะฮะผมก็จะเลือกไฟล์ทั้งหมดนี้ใส่เข้ามา
เอาทุกไฟล์เลยพี่
ปั๊บ นะฮะ
โอ้โหเยอะนะเนี่ย
เอาหมดเลยนะฮะ
โอ้เครื่องพี่เอาอยู่นะ
นะฮะ สบาย
โอเค
นี่ครับ
เครื่องที่ใช้ตัดต่อของพี่หลามนี่ก็เก่าแล้วเหมือนกันนะเนี่ยลองลากลงไปดูครับ
หลายปีแล้วเหมือนกันครับลากเลยครับ วับ
แฮง
ปึ๊บ
อ๋อไม่มีแฮงไม่มีแฮง
นี่นะฮะลากออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นไฟล์
ครับ
EWC ที่เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
โอเคอันนี้คือคลิปวิดีโอหลายๆอันจะมีความยาวว่าคลิปนั้นยาวเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าเวลานานแค่ไหนอะไรยังไงแล้วก็มี preview ตัวว่าเอ้ยคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ครับผม ใช่ครับ
จะมีขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
นะฮะ ไฟล์ทั้งหมดอยู่ในนี้เรียบร้อยนะฮะเริ่มต้นงานก็คือลงมาที่ไทม์ไลน์เลือกไฟล์ครับสมมุติเราจะตัดต่อไฟล์
ครับ ครับ
นะฮะ basic ตัดต่อขั้นแรก
ขั้นที่หนึ่งเลย
คือคำว่า trim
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 เมื่อกี้ import ไฟล์มาแล้วเดี๋ยวเราจะลากไฟล์มาไว้ในไทม์ไลน์
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะอันแรกฟังก์ชันแรกสุดที่ต้องใช้คือการ trim
trim
คืออะไร trim
trim คือเล็ม เล็ม
ขอบคุณ
ก็คือเอาส่วนที่เราไม่ต้องการออก
เล็มนิดๆหน่อยๆโอเค
นะ ฮะวิดีโอชิ้นแรกนะครับสมมติว่าวิดีโอเราเรียงไว้แบบนี้ว่าอันไหนคืออันแรกเดี๋ยวผมหาก่อน
โอเคครับว่าคือการ trim มันจะคือสมมติถ้าคุณผู้ชมใช้มือถือถ่ายเนี่ยไอ้ช่วงที่กดถ่ายแล้วก็เอามือออกมาแล้วก็ตั้งหน้าตรงเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้วินาทีนั้นนั่นแหละ
อันนี้ ฮะ
เนี่ยที่ต้องตัดออก
ที่ต้องตัดออกนะฮะอ่ะลากลงมาครับนี่คือไฟล์วิดีโอที่เราจะไฟล์แรกนะครับ
นะครับโอเค ครับ
นะฮะวิธีการวางคืออย่าไปวางชิดซ้ายมาก
เอ้าเหรอ
เผื่อบางทีเราจะทำอะไรข้างหน้านะฮะเราก็เผื่อมาหน่อยนึงนะฮะส่วนใหญ่ผมจะเผื่อมาที่ประมาณ30วิ
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อโอเคครับผม
ผมจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ นะครับแล้วเราก็เลื่อนอันนี้มาได้นะฮะไทม์ไลน์เราสามารถหดขยายได้นะครับตามความต้องการ
กดอะไรครับ
นี่ฮะ ถ้าเป็น Edius ก็กด Ctrl ลบนะครับ
Control ลบนี่คือ
หรือว่า Ctrl หรือว่าใช้เมาส์ลูกกิ้งได้นะฮะขยับได้
zoom out อ๋อใช้ scroll ในตัว
ย่อขยายได้นะครับเพื่อว่าเราสามารถเข้าไปทำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในตัวมันได้นะครับ
ครับผม
นะฮะ เปิด track เสียงขึ้นมาให้เห็น waveform
ครับผม
นะครับเราจะเริ่มการ trim ด้วยวิธีนี้ครับ ผมซูมเข้าไปให้คุณผู้ชมดูนะครับ
อ่า
วิดีโอผมเริ่มต้นถ่ายเห็นไหมฮะผมยังยืนเตรียมตัวอยู่เลยตากล้องทิ้วขึ้นเห็นไหมฮะ
มัน เออ
แล้วก็ค่อยๆทิ้วลงแล้วผมเดินเข้ามาฟ้าบชึบสวัสดีเห็นไหมฮะ
โอเคเห็นละ
นะฮะนี่ผมใช้มือเคาะ
ครับ
spacebar
ใช้ space bar ไลท์
play play เคาะหนึ่งที
ขอ space bar ใช่ไหมครับ
นะฮะ หยุดเคาะอีกทีหนึ่งหยุด
อืม
play หยุด play หยุด
อืม
อันเนี้ยคุณต้องทำจนชินนะครับ
ใช่ครับ
แล้วใช้มือควบคุมตำแหน่งของวิดีโอ
ใช้มือขวาในการ
คุณจะต้องเล่นย้อนไปย้อนมาแบบนี้ไม่รู้กี่ร้อยครั้งในการตัดต่อ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะนี่คือ basic เลยนะก็คือมือแล้วแต่ถนัดมือซ้ายมือขวาใช่ไหมแล้วแต่คนแต่ว่ามือซ้ายหรืออย่างผมเนี่ยถนัดขวา
ใช่ครับ ครับ
มือซ้ายก็จะเคาะ space bar มือขวาก็จะใช้เมาส์
จับเมาส์
ใช้ในการจับเมาส์เพื่อจะได้ควบคุมว่าจะไปตำแหน่งไหน
ใช่
แล้วแต่ความถนัด
ครับผม
โอเค
เราจะหาจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดของคลิปนี้
ครับ
นะฮะเราก็ play มาอีกรอบหนึ่ง
กด
กล้องขึ้นไปสุดใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่ไหมผมเคาะลูกศรดู เราจุดที่ดีที่สุดคือกล้องจะต้องเริ่มทิ้วลงใช่ไหมฮะนั่นคือจุดเริ่มต้น
สูงสุด อืม
เริ่มทิ้วลงเราเคาะทีละเฟรมวิ่งไปเรื่อยๆนะครับวิ่งไปเรื่อยๆป๊าบนี่เริ่มลงแล้วเห็นไหมฮะ
เออแล้วก็ถอยกลับ
ตอนนี้เริ่มลงแล้ว ผม mark in แต่จริงๆไม่ต้อง
mark
mark in ก็ได้ผม edit ในไทม์ไลน์เลยเพราะว่าผมลากไฟล์ลงมาไทม์ไลน์แล้ว
เออ เออ โอเค
นะฮะผมหั่นเลย
แล้ว หั่น trim เลย โอเค
นะฮะวิธีหั่นมี 2แบบ
ใช้อะไรครับ ครับ
กด C คือผ่า
กด C เลย
กด C ปุ๊บเนี่ยจะผ่าคลิปนี้แยกออกจากกัน
เป็นสองส่วนโอเคเออ
ใช่ไหมฮะแล้ววิธีการที่เราไม่เอาคือส่วนที่เราไม่เอาเราก็มา select
แล้วก็
แล้วเราลบทิ้ง
ลบ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
อันนี้คือวิธีที่1วิธีที่2ง่ายกว่า ผมทำให้ดู
ครับ ครับ
สมมติจุดนี้คือจุดที่เราจะเริ่มต้น
ครับผม
ผมกด N ครับ N คือการเริ่มต้น
กด N
N คือเริ่มต้นคลิปตรงนี้ผมกด N ปั๊บ มันลบส่วนที่เราไม่เอาออกไปเลย ด้วยการกดปุ่มเดียว
มัน กด N เนี่ยคือมันจะลบในส่วนที่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบัน
คือทุกคลิปอะถ้าเรากด N ตรงไหนคลิปนั้นจะเริ่มต้นตรงนั้น
โอเค
เห็นไหม
อันนี้ง่ายมากง่ายมาก
ลดไปหลายขั้นตอนเลย
ครับ
ไม่ต้องมาตัด ไม่ต้องมาลบทิ้ง
อืม ใช่
แล้วไม่ต้องเลื่อนไทม์ไลน์ด้วย
อันนี้คือตูมเดียวจบรู้เรื่อง
ตุ้มเดียวจบ
เออ
ใช่ไหมฮะแล้วพอเคาะ
อ่า
play ดูนะฮะเคาะ play ปั๊บ เห็นไหมคลิปผมเริ่มต้นในตำแหน่งที่เหมาะสมพอดีเดินมาสวัสดีครับนี่ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
มันเริ่มลงพอดี อ่าอ๋อก็คือเนี่ยนี่คือเทคนิคการ
นะ
trim
นี่
ข้อที่หนึ่งเลย
อันนี้คือ trim
คือการ trim ลองไป search ใน Google เพิ่มเติมก็ได้ว่าโปรแกรมที่คุณใช้เนี่ยอย่างพี่หลามเนี่ยถนัด
ครับ
EDS ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ฟังก์ชัน
ฮะ
N แล้วคือลบหัวจนถึงปัจจุบัน
ครับ ทุกโปรแกรมมี keyboard shortcut หมด
มีหมด
นะแต่ว่าคนละตัวกันนั่นเองไปศึกษาว่า
อืม
keyboard shortcut อันไหนแล้วบางโปรแกรมนะอย่าง Adobe Premiere
อืม
คุณสามารถตั้งได้ด้วยว่าปุ่มนี้ให้เป็นคำสั่งอะไร
อ๋อตั้งเป็น shortcut ได้เลย
บางคนไงบางคนชอบใช้อะไรอะ
อืม
ASD ใช่ไหมฮะ WX เนี่ยเหมือนเล่นเกมอะไอ้ปุ่มลูกศรเนี่ยสี่ทิศทางเนี่ย
อืม เออ อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
คุณก็สามารถตั้งได้ว่า A เป็นอะไร S เป็นอะไร D เป็นอะไรนะฮะแล้วตั้งได้เลย
อืมเออเนาะก็ดีนะผมว่าเออสะดวกดี
นะฮะ คือการตัดต่อเนี่ยถ้าคุณใช้ keyboard shortcut ช่วยนะมันจะเร็วมาก
ครับ ซึ่งเนี่ยเวลาผมสัมภาษณ์งาน ก็บางทีเราก็รับสมัครคนที่มาตัดต่อใช่ไหม
ครับ
เราให้เขาวางมือเลย วางมือไม่ใช่เลิกนะ หมายถึงเอาคอมพิว
<laughs> ให้เขา วางมือจากอาชีพนี้
เอาคอมพิวเตอร์
<laughs> อ่า
คอมพิวเตอร์ที่เราใช้ตัดต่อเนี่ย
อ่า
ให้มานั่งเลย
ครับ
ซึ่งเราจะรู้เลยโดยธรรมชาติอ่ะไม่ว่าเล่นเกมเล่นเกมกับตัดต่อมันจะวางมือคล้ายๆกันนะ
ครับ อ่า
คือมือซ้ายถ้าถนัดขวามือซ้ายมันจะวางที่คีย์บอร์ด
<laughs> อ่า
ถ้าเล่นเกมจะ ASD
อ่า
แต่ถ้าเป็นตัดต่อเนี่ยนิ้วมันจะสะกิด spacebar บ่อยๆ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะวางมืออัตโนมัติเลย
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
เนี่ยคือ body language หรือภาษากายของคนที่ทำงานเยอะๆเนี่ยมันก็จะรู้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ basic ที่สุดเลยคือการ trim คือการตัดอันนี้คือตัดหัว
อ่า ตัดหัว
ตัดหัว
ต่อไปตัดท้ายให้ดู
อ่า
ตัดท้ายให้ดู
ตัดหัวตัดท้ายก่อนนะ
คลิปเราเป็นอย่างนี้คลิปเรายาวเท่านี้เห็นไหมฮะในไทม์ไลน์เห็นไหมฮะ
เดี๋ยว เห็นครับผม
เห็นไหมฮะว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยวิธีดูคลิปนะครับว่าตรงไหนที่เราไม่ได้ใช้บ้าง
ครับทำไง
ตรงนั้นจะไม่มีเสียงไง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เออ
เพราะเราไม่ได้พูด อันนี้มันคือคิวที่เป็นพิธีกรนะแต่ถ้าเป็นภาพ
ครับ
insert มันจะไม่มีเสียงเลย
เออเราก็ตัดเมื่อไหร่ก็ได้
<laughs> อันนี้ต้องไปดูเลือกจากภาพอีกทีหนึ่ง
เออใช่
นะฮะแต่นี้สังเกตไหมฮะใน
อืม
waveform ในแถบเสียงเนี่ยมันจะมีโบโบตรงนี้เห็นไหมฮะช่วงนี้
อืม เออ
ตรงนี้ก็น่าจะตัดอีกนะ
ครับอ๋อเพื่อให้มันกระชับ
เพราะเราไม่ได้ใช้ตรงนี้ไงถ้าเรา play มาเนี่ยเราจะ
เออเพราะมันไม่มีเสียง
play มาเราจะเห็นเลยว่า
อืม
ผมดูกันนะฮะ เฮ้ยผม take ว่ะผมชูมือแล้วผมเดินกลับไป
อ๋อ แปลว่ารู้เลยว่าอันเนี้ยคือ take ไม่เอาเอาใหม่
<coughs> ใช่แสดงว่าอันนี้ต้องเอาใหม่ เราต้องมาหาจุดเริ่มต้นของคลิปนี้ใหม่ทีหนึ่ง
เออ
play ต่อ play ต่อ play ต่อดูครับดูครับ play ขึ้นไปจุดสูงสุดเฮ้ยกล้องเริ่มลงผมถอยหลังมานิดนึงกล้องเริ่มลง
อ่า ครับ
เหมือนเดิมครับ
ครับ
คุณผู้ชมจะกด C แล้วไปลบข้างหน้าทิ้งหรือคุณจะกด
อืม
N แล้วเริ่มต้นตรงนี้เลย
ก็ได้
นะฮะ
อันนี้เอา basic เลยนะ
ผมให้ดูนะฮะตอนนี้คลิปผมอยู่ที่นาทีที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ตอนนี้อยู่นาทีที่
34
34
เออ
34ใช่ไหมฮะถ้าคุณผู้ชมอยากให้ทุกอย่างมันชิดกลับเข้ามาตรงนี้นะฮะ
ครับ
คุณต้องเปิดฟังก์ชัน shrink ครับ
ทริงเหมือน
ripple mode
ครับก็ คือ
ripple mode
ลองดูครับ
ตอนนี้จุดเริ่มต้นอยู่ที่34ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมมาตรงนี้นะฮะอันนี้คือจุดเริ่มต้นใหม่ที่เราอยากจะเริ่มถูกไหมฮะ
อ่าฮะเดี๋ยวรอ
คุณผู้ชมดูนะฮะคุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ฮะอันนี้นะฮะ
เออครับ
ผมกด N ปุ๊บคอยดูความเคลื่อนไหวของไทม์ไลน์นะครับ
ครับ
กด N
อ๋อมันกระเด้งมาข้างหน้าแล้วตำแหน่ง
จุดเริ่มต้นมันจะหดมาอยู่ที่นาทีที่
เดิมเป๊ะ
34 วิ ที่เดิมเป๊ะ
นี่คือความสะดวกนี่คือ trick เลยนะ
นะ
trick ในเรื่องของการตัดต่อเลย
ซึ่งไอ้ Ripple Mode เนี่ยเราสามารถเปิดและปิดได้
อืม
มันไม่ได้ใช้ทุกครั้ง
มันใช้เฉพาะตอนเปิดไหม
ไม่
อ๋อมันต่อคลิปก็ได้
มันใช้ตอนที่เราจะตัดทุกอย่างให้สั้นลงแล้วก็ลากอันที่เหลือมาด้วย แต่บางทีเนี่ยเราจะจัดการกับเนื้อตรงกลางเนี่ย
อ๋อมัน อืม
เราก็ไม่ต้องหดเข้ามาไงเราผ่าเพื่อให้มันว่างๆแล้วหาอะไรเข้าไปวาง
อืมอืม อืม จะได้มีพื้นที่ในการทำงานอืม
มันใช้อรรถประโยชน์มันไม่เหมือนกัน
โอเคนะครับอันนี้คือการตัดหัว
นะครับ อันนี้คือหัวต่อไปทีมท้ายไปดูตอนท้ายครับ
อ่า ทิมท้าย
นะซึ่งถ้าเป็นปกติเราก็จะลากไปใช่ไหม
อืม
เราก็จะ play ไปถ้าคุณ
อืม
ตัดต่อใหม่ๆเนี่ยคุณก็จะ play ไป
เพไปเรื่อย
คุณก็จะดูว่าเนื้อหาตรงนี้คุณโอเคไหมนะฮะแต่ถ้าผมตัดจนชินแล้วเนี่ยผมรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้
ๆด้วยก็ดีก็เป็นการตรวจ
take ไง
อืม
ไม่มีอะไรต้องแก้ไขผมข้ามมาเลย
อืม แล้วมาตอนตรงกราฟเสียงด้านล่างเห็น
ใช่วิธีการข้ามก็คือถ้าเป็นคุณผู้ชมใช่ไหมฮะ
อืม
สมมติคุณผู้ชมซูมไทม์ไลน์อยู่ไทม์ไลน์มันอาจจะเลยไปขอบหน้าจอนี้เลยตรงนี้ไป
อืม ครับ
คุณต้องทำยังไงฮะลากมาอย่างนี้ครับลากมา
ใช่ครับ
แล้วไงครับเลื่อน ไทม์ไลน์
อืม เออ
ลากมาใช่ไหมฮะ
เออ
อันนี้คือคนที่เป็นมือใหม่จะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ
ครับ
คือกว่าจะหาจุดสิ้นสุดของคลิปได้เนี่ย
ผมก็เคยเป็น เมื่อย
เป็นนาที
ลากกันเมื่อย เพราะฉะนั้นเราต้อง
เป็นนาที
ผมใช้การซูมเอา
วิธีที่ถูกต้องคือยังไงครับ ซูมเอาไทม์ไลน์ครับ
ซูมเอาทำลาย
กด Ctrl ลบปั๊บปั๊บ
รู้สึกหลายๆโปรแกรมก็ใช้วิธีนี้ control บวก control ลบหรือบวกกับลบเฉยๆ
ใช่ เสร็จปั๊บ คุณเอาเมาส์ cursor มาชี้ตรงนี้เลยตรงที่จุดสิ้นสุดเลยคุณไม่ต้องลากดิ
สิ้นสุดของเสียง
คุณจะไปลากจากนี่มานี่ทำไมอ่ะใช่ไหมฮะ
ก็สิ้นสุดของเสียง
จุดสิ้นสุดของเสียงมันคือจบช็อตนี้
อืม ครับ
ที่เราต้องการเอาแค่นี้
ครับ
play มาครับ นี่เป็นไงซึบนี่ทำท่าชกมือเสร็จปุ๊บเดินหลุดเฟรมปั๊บนะอันนี้คือจบใช่ไหมฮะ
ปึ๊บหยุด กด space bar ไล่
หรือว่าผมอาจจะทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งให้ผมทิ้งภาพนิดหนึ่งให้ตากล้องไหลเข้าไปหา สถานที่นิดหนึ่งฟั๊บนี่ฟับเอ้ย
เพื่อให้รู้ พอ
เริ่มเลี้ยวละไม่แสดงว่าไม่ใช่ละ
มัน เริ่มเห็นคน
พอแค่นี้พอจบตรงนี้
โอเค สมมุติเราจะจบตรงนี้
จบตรงนี้ทำยังไงครับ
กดตัดครับ
วิธีแบบอ้อมๆกดตัด C
กด C
นะฮะแล้วก็ต้องมาลบท้ายทิ้ง
อันนี้เนี่ยทุกโปรแกรมอย่าง Premiere ก็ใช้ C เหมือนกัน
ใช่
Premiere ก็ใช้ C เหมือนงั้นก็ใช้ C กดเพื่อจะแยกคลิปออกจากกัน
ผ่าก่อน
ผ่าคลิปออกจากกัน
คัด
กด C แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการจะผ่าเสร็จแล้วก็ลบอันนี้คือ
ครับ
basic พื้นฐานหัดใช้ไปก่อนแล้วกัน Premiere Pro ก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับผม
นะฮะ
นี่คือตัดท้ายตัดหัวตัดท้าย
แบบเมื่อกี้คือแบบอ้อมๆผม Ctrl Z Z ให้ดู
ครับผมอันนี้คือทำใหม่
นะฮะ แบบใหม่เมื่อกี้ผมกด N ตรงหัวใช่ไหมตอนท้ายผมกด M
M
ฟับ
คือตัดหายไปเลยไม่ต้องมานั่งทำทีละขั้นตอน
รวบเลยเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าผมทำคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะในแบบมืออาชีพให้คุณดู
อืม ครับ
ผมลบทิ้งนะผมลบทิ้งนะ
มันจะเร็วมาก
ผมลบทิ้ง
โอเคครับ
อ่ะผมลากไฟล์นี้ลงมาให้คุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งอันนี้คืออันแรกเลยต้นฉบับเต็มๆแบบนี้
ครับผม ครับผม อืม
นะฮะ เป็นแบบนี้
อืม
นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขยับให้ความยาวได้ก่อน
โอเค
เฮ้ยไม่ได้ต้องลบหน่อยโอเคอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าเป็นผมนะในปัจจุบันนะ
อืม อืม
ผมจะดูเฮ้ยตรงนี้มีรอย take ผมจะมาเริ่มต้นตรงนี้เลย
อืม อืม
นี่ฮะจุดเริ่มต้นชืดนี่จุดเริ่มต้นสมหลวมหลวมหลวม
โอเคโอเค
กด N ปั๊บ มาจุดสุดท้าย ปึ๊บเดินหลุดเฟรม stop กด M เสร็จ
จบสั้นมากแป๊บเดียว
ผมกด 2ทีเอง
รู้เรื่อง
เสร็จแล้วผม trim เสร็จแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือคนที่คล่องแล้ว
นี่ ครับผม
ผมทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าคนที่คล่องกับคนที่เริ่มต้นมันต่างกันยังไง
อืมใช่ใช่
ตัดต่อช้าตัดต่อเร็วอยู่ตรงนี้เลย
จำเป็นนะสำคัญนะเพราะว่าบางทีเนี่ยงานเนี่ยจาก
ใช่ แล้วเวลาผมไปหัวคลิปท้ายคลิปผมทำยังไงรู้ไหมฮะ
เออ ทำไงครับ
ผมกด Ctrl ลูกศรคุณผู้ชมดู cursor นะครับ
เออ ไปหัวท้ายได้
ผมไปหัวท้ายโดยที่ผมไม่ต้องขยับเมาส์
เออกดอะไรครับพี่
Control ลูกศร
อ๋อ control ลูกศร
ลูกศรซ้ายลูกศรขวา
อ๋อนี่คือ Edius แล้วถ้าเป็น Premiere ไม่รู้เดี๋ยวไปหาเอา
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อใช้ได้เหมือนกัน
ไปได้เหมือนกัน
อืมก็คือหัวคลิปหัวคลิปท้ายคลิป
ครับผม
นี่ก็คือการใช้ trim แล้วถ้าตรงกลางอ่ะ
มีวิธีหนึ่งมีวิธีหนึ่งมีวิธีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
โอเคครับ อ่า
ชับชับ อันนี้อีกวิธีหนึ่งในการ trim
อืม
คุณสามารถใช้เมาส์ trim ก็ได้ครับ
เออใช้เมาส์ trim นี่ basic สุดๆเลยนะ
ทำอย่างนี้ครับเอาเมาส์มาชี้ที่หัวคลิป
ครับ
มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ ส
เป็นรูปี่
เหลี่ยมหันหลังหากันไอ้วงเล็บหันหลังหากัน
เออ อืม
คุณลากนี้ได้ครับ
เอออันนี้ก็ basic สุดๆเลย
นี่ก็ trim เลย
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
ถ้าคุณตัดต่อบนมือถือ
ครับ
คุณจะใช้วิธีนี้
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
เออฮะ
เพราะว่ามันง่ายกว่าการผ่าต้องไปหาเครื่องมือผ่าต้องไปจิ้มเครื่องมือผ่าผ่าแล้วก็นี่เราลากเลยนะฮะ
อืม อืม ลากเอาในไปถึง
เพราะเราจิ้มหน้าจออยู่แล้ว
อืม
ตอนท้ายก็เหมือนกันนี่อย่างนี้เลยลากเข้ามา
กดค้างไว้เมาส์ค้างไว้นะครับ
ถึงจุด ที่คุณต้องการใช่กดเมาส์ค้างไว้ถึงจุดที่คุณต้องการเสร็จเรียบร้อย
โอเคเสร็จนี่คือการ trim
นี่คือการ trim <coughs>
trim นี่คือคลิปซ้ายคลิปขวา
ครับ
ต่อมาโอเคนี่คือตัดหน้าตัดหลังในแต่ละคลิปแล้วค่อยเอามาต่อกัน
ใช่
อันนี้คือการ
ถ้าคุณใช้เต็มคลิปคุณจะ trim ซ้ายอย่างนี้แล้วถ้าคุณซ้ายขวาอย่างนี้แล้วคุณเอามาต่อกันแต่ถ้าคุณใช้แค่ครึ่งคลิปหรือว่าใช้แค่บางส่วนต้องการเลือกใช้ใช่ไหมครับ
อืมอืม อืม อืม ครับ
เสร็จแล้วคุณก็เอามาต่อกันอีกทีหนึ่งสมมุติว่าคุณมีหลายๆคลิปต่อๆกันอย่างนี้
ครับ
ผมวางคลิปที่2ลงมานะครับอันนี้เป็นช็อตแคบที่ผมเริ่มต้นพูด
อืม อืม
นะฮะผมเริ่มต้นพูดตรงนี้ ชึบนี่ใช่ไหมฮะชึบผมย้อนกลับมาหาจุดเริ่มต้นกด N นะฮะผมลบเรียบร้อยผม
อ๋อ
trim เข้าไป
ต่อเลย
ชิดเข้าไปนี่คือตัดและต่อใช่ไหมฮะ
อืม อ่า
นี่ผมเดินหลุดออกจากเฟรมเดินปุ๊บ
ปึ๊บ
ผ่านไปฟ้าบกล้องซูมเข้าไปปุ๊บตัดมาหน้าช็อตที่2 วิดีโอดำเนินต่อเนื่อง
ว้าว เออ อืม
นะฮะต่อเนื่องพูดคุยมาถึงตรงนี้ผมเอาแค่นี้ สมมุติผมเอาแค่คำนี้
ครับ
แล้วผมจะไปภาพอื่นละ
โอเคอืมฮึ
ผมจะไปภาพอื่นแล้วใช่ไหมฮะผมตัดครับ
อืมอืม
ผมตัด
กด C
หรือ ถ้าผมยังใช้ส่วนที่เหลืออยู่
อืม
ผมใช้ C
อืม
แล้วผมไปทำงานส่วนที่เหลือต่อได้
ครับ
ถ้าผมไม่ได้ใช้แล้วผมกด
อืม
N ครับผมกด M ผมลบทิ้งไปเลย
เพื่อ ลบข้างหลังทิ้งไปเลยใช้เฉพาะส่วนนี้
<coughs> ลบทิ้งไปเลย ใช่เคลียร์เลยแล้วผมเอาภาพต่อไปมาต่อเลย
ครับ ก็ได้ อ๋อก็คือการ
นี่คือ edit
edit
นี่คือ edit
edit ก็คือการที่เรา ตัดหัวไปเลยก็ได้ตัดหัวตัดท้ายตัดตรงกลางก็ได้
ตัดเอาส่วนที่ต้องการมาเรียงกัน
อื
ตัดเอาส่วนที่ต้องการมาเรียงกันนะภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ผมเดินมานะพูดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาดูกันนะครับไปชึบนี่เรื่องนี้นะครับมันต้องอธิบายแบบนี้นะครับ
ม อืม ความ น่า
สั้นๆสั้นๆเดี๋ยวเราไปดูคนคนนี้เขาอธิบายเลยนะครับ ฟับตัดไปเป็นภาพคนนี้อธิบาย
อื
จุ๊บจับจุ๊บจับคุยต่อ
ม มัน
ใช่ไหมฮะ
จะกระชับมากขึ้น การตัดต่อเนี่ยมันบางที
เลือกเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนำเสนอและให้เรื่องมันเป็นไปแบบนั้น
เนื้อเลย อื
ทำให้มันกระชับ
ม การตัดต่อเนี่ยมันก็จะช่วยอย่างเงี้ยคือวิธีการที่พี่หลามทำส่วนใหญ่เนี่ยก็คือถ่ายตอนถ่ายมาเนี่ย
ครับ ครับ
ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆๆๆๆหลายๆคลิป
แล้วมาเรียงกันเป็นเรื่อง
เพราะฉะนั้นตอนถ่ายเนี่ยพี่หลามต้องมีอยู่ในหัวแล้วสิ <coughs> ว่าเดี๋ยวจะเอามาตัดต่อยังไง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือการวางแผนก่อนที่จะถ่ายด้วยซ้ำ
ใช่
วางแผนมีคือ
เราจะเห็นภาพไว้เลยว่า เรื่องนี้ต่อจากเรื่องนี้
อืม
ช็อตนี้ต่อจากช็อตนี้
เขาเรียกว่าช็อตใช่ไหม
ช็อตนี้ต่อจากช็อตนี้นะเหตุการณ์นี้ต่อจากเหตุการณ์นี้
อืม อืม
แล้วเราจะรู้ตั้งแต่ขนาดภาพเลยว่าถ้าเหตุการณ์นี้ก่อน
อืม
เหตุการณ์นี้หลังสองเหตุการณ์นี้ขนาดภาพต้องเป็นเท่าไหร่
อ๋อ
อันนี้กว้างอันนี้ต้องเป็นแคบ
ครับ
ต้องไม่เท่าเดิม
อืมอืม
เพราะถ้าเท่าเดิมจ้ำ เห็นไหมฮะ
คืออะไรจัมมันคืออะไร
จ้ำอย่างนี้ครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ
จัมแปลว่ากระโดด
สมมุติผมมี2อันนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่มันคล้ายๆกัน
อืม
นะครับอันนี้อันที่1 อันนี้อันที่ 2นะฮะคล้ายๆกัน
อืม อืม ครับ
มันก็ไม่คล้ายกันมากนะ แต่มันก็คล้ายๆกันอยู่
ครับ
นะครับผมมาต่อกันนี้
สมมุติ
ผมลองนึกภาพดูครับนี่ฮะ ผมถ่ายเหตุการณ์มา2เหตุการณ์ใกล้ๆกัน
อืม
ภาพมันจะจ้ำๆนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะใกล้ๆกัน
อ๋อ อ๋อ อืมคือขนาดของภาพขนาดของตัวพี่หลามมันจะใกล้ๆกัน
ใช่ อันนี้เกิดจากการวางแผนที่ไม่ดี
อืม เนี่ยต้อง
พอมาตัดต่อจะมีปัญหา
นี่แหละก็คือ เวลาเป็นจำเป็นไหมพี่เวลาว่าคนที่ถ่าย
ครับ
กับคนที่ตัดต่อมันควรจะเป็นคนเดียวกันไหม
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นแต่ต้องรู้คนตัดต่อมันต้องรู้ต้องสื่อสารกัน
ครับ ต้องสื่อสารกัน ต้องสื่อสารกัน นะคนที่เป็นเจ้าของงานทั้งหมดเนี่ยต้องอธิบายให้คนตัดต่อรู้
ผู้กำกับใช่ไหม
ผู้กำกับโปรดิวเซอร์
เออ
ต้องเป็นคนอธิบาย
ก็นี่คืองานแบบมืออาชีพนะ
<coughs>
อืม
เหตุการณ์นี้ผมแก้ไงรู้ไหมสมมติขนาดภาพเท่ากัน
แก้ยังไง ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ใกล้เคียงกัน
อืม
ผมแก้ให้มันไม่เท่ากันครับ
คือ
ผมแก้ภาพผมแก้ช็อตนี้
ครับ
ผมเปิด
อ่ะ
Property Editor
อ่าฮะ
ผมซูมภาพนี้เข้าไป
อ๋อปรับซูม
ผมเปลี่ยนขนาดภาพ
ให้เป็นแคบ
กล้องนี้ <coughs> ให้เป็นแคบ แล้วพอผมเพย์มา
อ๋อ
ชึบ ชุบดูได้ไหมครับ
มันจะทำให้มีความแตกต่างมัน
มันต่างกัน มันต่างกัน
คือต่างก็ต่างไปเลย
ใช่
ถ้าใกล้ก็ ถ้าเอาเฟรมขนาดใกล้ๆกันมาเนี่ยมันจะจัมเขาเรียกว่าจัมใช่ไหมมันคือกึ๊บ
ครับ ใช่ครับ จำคือภาพมันกระตุกอ่ะมันใกล้เคียงกันมากเกินไป
อ๋อ เออฮะเออฮะ
เห็นไหมฮะ
เออ
<coughs> นี่คือคำว่าตัดต่อ
คือการตัดแล้วก็เอามาต่อเอาคลิปหลายๆคลิป
คือแก้ไข
มาแก้ไข
ด้วย ฮะ
สามารถแก้ไขได้นะครับ
ใช่
อย่างผมเนี่ยถ้าทำคลิปง่ายๆแล้วเทคเดียวผ่านเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคลิปเดียวก็จะตัดหัวตัดท้าย
ครับ
จบ แล้วก็ว่ากันไป
<coughs> ใช่ครับ
แต่เนี่ยอย่างพี่หลามเนี่ยอาจจะมีช็อตเปิดตัวอันนี้คือซีนเปิดตัว
ครับ ใช่ครับ
ซีนในการแนะนำสินค้าแล้วก็โยนเข้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต่อมาครับเรื่องของ edit ใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้ในรอยต่อของแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ transition มาเกี่ยวข้อง
คืออย่างปกติที่เราใช้กันง่ายๆก็คือคลิปนี้แล้วก็ต่อด้วยคลิปนี้เลย
อย่างเงี้ยเขาเรียกคัด
อันนี้เขาเรียกว่าคัด หรือบางทีเขาเรียกคัดชนว่าการตัดคัดชน
คัดก็เอามาชนกันก็คือตัดจากภาพหนึ่งไปอีกภาพหนึ่งเลย
คัดชนคัดชน อันนี้คือกรณีไม่มี
ฮะ
transition หรือไม่มีลูกเล่นในการเปลี่ยน
ไม่มี ภาพ
ถ้าจะให้มันนุ่มนวลกว่านั้นมันจะมีการเปลี่ยนแบบไหนยังไง
เราเปลี่ยนได้หลายแบบครับเราก็มาที่เมนู Effect ที่หน้าจอคอมนะฮะที่นี่ฮะตรงนี้นะฮะ Effect
อ่าฮะเอฟเฟกต์ครับผม
ปั๊บนี่เราก็จะมี Transition อยู่เห็นไหมฮะ
ครับ
Transition อยู่ Transition มีหลายแบบครับนะฮะที่เขานิยมใช้กันแบบนุ่มๆนะเอาแบบไม่หวือหวาเขาเรียก
dissolve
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 Dissolve คือค่อยๆ blend จากภาพหนึ่งไปอีกภาพหนึ่ง mix รวมกัน นะฮะอ่ะผมวางเข้าไป
อันนี้ใช้บ่อยใช่ไหมครับ
ใช้บ่อยครับตัวนี้ใช้บ่อยผมวางเข้าไปครับ
วางไประหว่าง
ฟึบเข้าไประหว่างตรงร่องตัดต่อซูมเข้าไปดูนี่
คลิปสองคลิป
ผมลบออกก่อนให้เห็นว่าเวลาวางมันเป็นอย่างนี้
โอเค
นะฮะเวลาวางเป็นอย่างนี้ซึ่งมันจะ mix ทั้งภาพและเสียงนะพอวางลงไปมันจะได้2อันเลยเห็นไหมฮะ
อ๋อครับ
ปึ๊บ
วางไประหว่างคลิปสองอันเสร็จ
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อ
กดซูมขึ้นมาเพ ดูครับดูเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้น
อ๋อมันจะค่อยๆ fade ภาพไปภาคหลัง
ใช่
อันนี้ใช้บ่อยที่สุดละไหม
ก็บ่อยสุดมันเรียบง่ายสุดอ่ะ
ง่ายสุดละอันนี้คือ basic ที่สุดในการ transition
ดูดีมีชาติตระกูล
แต่ขอเตือนไว้นิดนึงเห็นหลายๆคนเนี่ยร้อนวิชาใส่
<coughs> ครับ ครับ
transition ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละช็อต
อันนี้คนตัดต่อใหม่ๆจะชอบ
โอ้โหหวือหวา
พอรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเปลี่ยนภาพมันควรจะมีลีลาหน่อย
<laughs>
นะ
อ่ะเช่น
เดี๋ยวทำแบบลีลาให้ดู
อ๋อลีลาตักลีลาเลยทีเดียว
เดี๋ยวทำแบบ ลีลาฮิวเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ
เออ ครับผม
ลีลาฮิวนะฮะ
อันนี้คือ
มันทำได้หลายแบบสมมติว่าเราใส่แบบนี้เข้าไปนี่อันนี้
ครับ อืม
เป็นแบบ หั่นภาพเป็นชิ้นๆสไลด์สวนกัน
อ่าครับ
วับนี่นะฮะ
อ่าใช่
บางคนเนี่ยชอบครับนะฮะทุกครั้งที่เราตัดคลิปเนี่ยเราก็จะใส่ในสมมติเรามีรอยตัดเยอะๆอย่างนี้นะ
อืม
สมมติเรามีรอยตัดเยอะๆอย่างนี้
ครับ
ผมตัดทีๆเลย
ใส่เอฟเฟกต์ใส่ transition ไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ
ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป8อันเลย
เออป้าบป้าบป้าบเข้าไปเดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อยพี่
นี่นะฮะ เดี๋ยวเอาแบบอื่นบ้าง
มา
นี่นะฮะใส่เข้าไป
อ๋อมีรูปแบบหลากหลายเหมือนกันนะเนี่ย
เอาไปเยอะๆนี่นะฮะ โอเค นะฮะดูนะครับ คนส่วนใหญ่ชอบทำอย่างนี้
เออ
วิวว้าจิกลู
ปั๊บ โอ้โหสนุกไป
โอ้วิ่งเข้าวิ่งออกฟุบฟับฟุบฟับตลอดเวลา
เอออันนี้ก็เนี่ยเขาเรียกว่า
นะฮะ
transition นะครับแต่ว่าอย่าใช้เยอะใช้แบบพอประมาณ
ไม่เป็นไรผมจะบอกว่าทุกคนที่ตัดต่อแรกๆเป็นอย่างนี้ทุกคนผมก็เป็น
ร้อนร้อนร้อนวิชา
ร้อนวิชา
อยากลอง
มันสนุกอ่ะมันใส่ transition แล้วมันสนุก
อืม เออ
คลิปวิดีโอแรกๆของคุณนะผ่านไปสัก10 ปีคุณมานั่งดูอีกทีคุณจะขำตัวเอง
ทำไปได้ยังไง
transition อะไรนักหนา
เออ
จะเอฟเฟกอะไรพร่ำเพรื่อ
ใช่แต่ว่าก็ฝึกนะผมว่าเออนะบางทีฝึกไปลองเล่นไป
ฝึกไปฝึกไป จะได้ชินมือ
เออลองใช้ลองทำดูนะ
นะฮะ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
นะ <laughs> ที่ผมชอบเสมอเลยล้มไปข้างหน้าดีกว่าเตะท่าอยู่กับที่
นี่
ลองไปเรื่อยๆลองผิดไปเรื่อยๆครับ
โอ้โห เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว เอา basic ตอนนี้ไปให้ครบเลย
เออ
มี trim มี edit มี transition
edit ครับ
มี insert
เออ insert
insert
insert คือการใส่ภาพ
insert อย่างนี้ครับ สมมุติผมยืนพูดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับปั๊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 บ
ใช่ครับ อืม
ในระหว่างที่ผมพูดเนี่ยมันควรจะมีภาพประกอบหนึ่งภาพ
ครับ
เช่นผมพูดถึงคุณคนนี้อยู่
อ่า
นะฮะที่เขากำลังยืนอธิบายอยู่
ครับ
ผมก็ควรจะใส่ภาพคุณคนนี้เข้ามา
โดยไม่มีเสียงเป็นภาพประกอบเขาเรียกว่าภาพ
ใช่
insert
ใช่ครับ
โอเค
วิธีการก็คือผมลากคลิปนี้มาไปที่อีก layer หนึ่ง
ไว้ข้างบน
ปั๊บนี่เห็นไหมฮะ
อ่า ครับ
แล้วผมก็ลบเสียงเขาออก นะฮะอันดับแรกผมเลือกชุบนี่ลบเสียงออกเราไม่ได้ใช้เสียง
ลบ ครับแล้วเอาแต่ภาพประกอบเขาเรียกว่าภาพ insert
เราปล่อยเป็นภาพผมพูดมาใช่ไหมฮะพูดมาฟ้าบนี่แล้วก็เข้าเป็นภาพคนนี้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
เราจะประกอบภาพคนคนนี้เข้าไปจนถึงสังเกตไหมผมจะซูมไทม์ไลน์เสียงขึ้นมาให้เห็นชัดๆเวลาเราจะตัดหรือเราจะเสริมอะไรเข้าไปเนี่ยเราจะทำให้มันตรงร่องกับเสียงพอดีครับ
ครับ เพื่อมันจะได้ลงตัวพอดี
มันคือจังหวะครับ
เป็นจังหวะ
เสียงคือจังหวะ
อ่าใช่
ช่วงระหว่างที่เราพูดจบคำอันนั้นน่ะคือจุดสิ้นสุด
มักจะเป็นอะไรใหม่
เราเริ่มต้นพูดอันนั้นคือจุดเริ่มต้น
ๆครับ
ช่วงระหว่างเราเว้นวรรคอันนั้นคือจังหวะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูจากจังหวะนี้ครับสมมติผมจะพูดถึงคนคนนี้นะฮะถึงตรงนี้เนี่ยตรงนี้ว่างๆอยู่ใช่ไหม
ตรงนี้เสียหายแปลว่าเรา
ผมก็จะใส่ภาพถึงแค่ตรงนี้
ครับ
นะฮะ
อืม
เพมาเป็นแบบนี้ครับฟับนี่ใช่ไหมฮะ
อ่าพูด
พูดถึงคนนี้ปุ๊บแล้วก็กลับมาหน้าผมต่อ
อืมอันนี้จังหวะของการเนี้ยเขาเรียกว่าภาพ insert เป็นภาพนิ่งก็ได้
เป็นไง ตึ๊ก ใช่
หรือเป็นวิดีโอก็ได้
ได้หมด
ที่เขาใช้กันเนี่ยก็คือเราก็ลากมาใส่แต่แทนที่จะมาต่อเอาไปไว้ข้างบน
ใช่
เอาไว้ข้างบนก็คือมันเหมือนวางทับคล้ายๆวางทับเข้าไปข้างบน layer ข้างบน
ใช่ ใช่
เนี่ยคือถ้ากรณีมีใส่หลายอันก็วางซ้อนๆๆกัน
ใช่ใช่
อันนี้ก็เรียกว่าภาพ insert นั่นเอง
สมัยก่อนเนี่ยคนตัดต่อทีแรกๆเนี่ยจะคิดลึกครับ
ครับ
คือจะผ่าภาพตรงนี้ออกเลย นี่ฮะ
แล้วก็เอาไปใส่เลย
เอาไปใส่แทนที่เดิมเลยเพราะว่าไม่อยากให้เครื่องมันซ้อน2ชั้นหนัก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นละ
เดี๋ยวตำรวจจับ อืม
นะฮะเนี่ยเราจะเอาอย่างนี้อันนี้ออกเลยก็ได้แล้วเอานี้ลงมาก็ได้แต่ถามว่าอะไรเราก็จะสูญเสียไอ้ตรงนี้ไป
ใช่ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เนี่ยใช้การ
นะฮะ เนี่ยเราก็จะสูญเสียภาพตรงนี้ไปเราจะเอากลับคืนมายากแล้วนะฮะซึ่งจริงๆมันเอากลับคืนมาได้นะทำอย่างนี้ก็ได้
อืม แต่ว่าจริงๆส่วนใหญ่ใช้เอามาทับข้างบนดีกว่าง่ายกว่า
ทำข้างบนดีกว่าเพราะว่าภาพที่ซ้อนอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าซ้อนเต็มที่ 100% ภาพข้างล่างไม่มีความหมายเลย
อืม ใช่
ไม่มีผลต่อการ render ของเครื่อง
นี่แหละนี่เขาเรียกว่าการ insert
ครับ
เอาไว้ใช้ในการอธิบายเรื่องบางเรื่องได้
ครับ ใช่ครับ
โดยใช้ภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ได้
ครับผมทั้งหมดนี้คือ basic ของการตัดต่อนะครับ Trim Edit Insert Transition
ครับผม
ทำ4อย่างนี้เป็นคุณไปฝึกให้คล่องมือคุณตัดต่อวิดีโอได้ละ
ได้แล้ว
คุณสามารถเรียงเรื่องของคุณให้มันสวยงามได้
อืม
แล้วยังไม่ได้ทำเทคนิคยังไม่ได้ทำองค์ประกอบให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
อืม ครับ
ตอนหน้าตอนที่34จะพูดเรื่องเสียง
อืม
นี่ยังไม่ได้พูดเรื่องเสียงเลย
อ่า โอเคได้ครับ
นะครับอ่ะงั้น